ได้เข้าใจในคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พึงประคองตน ประคองจิตของตนให้ละเมียดละไม เหมือนกับพวกเราท่านทั้งหลายสมาทานศีลโดยเฉพาะวันนี้สมาทานอุโบสถศีลว่าเป็นศีลแปด ผู้ที่มีชีวิต ซึ่งประกอบไปด้วยศีลจะเป็นผู้ที่ ฉลาดในการดำรงชีวิต เพราะคำว่าศีลเป็นสิ่งที่ งดงามที่สุดในชีวิต เป็นสิ่งที่ปลอดภัยที่สุด และก็นำมาซึ่งความสุขที่สุดในชีวิต โดยที่ไม่มีเงินที่จะไปซื้อได้ แล้วก็ขายไม่ออก แต่มันเกิดขึ้นจากการประกอบของผู้ที่เข้าใจชีวิตอย่างแท้จริง ดังนั้นผู้ที่มีชีวิตที่ประกอบไปด้วยศีล จึงเป็นผู้ที่ที่มีชีวิตที่ละเมียดละไม ไม่ว่าจะเป็นกายกรรมก็ตามจะละเมียดละไม ไม่เป็นเหตุก่อเกิดให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อน เพราะปราศจากการเจตนาที่จะไปรบกวนชีวิตใครๆไม่แตะไม่ต้องไม่เบียดเบียนไม่เบียดบังชีวิตใครๆชีวิตของผู้นั้นจึงเป็นชีวิตที่ปลอดภัยที่สุด แล้วก็เป็นชีวิตที่งดงาม ชีวิตที่น่ากราบน่าไหว้คือชีวิตที่ไม่เบียดเบียนใครๆเป็นชีวิตที่มีเสน่ห์เพราะชีวิตที่ไม่เบียดเบียนใครๆใครๆก็อยากอยู่ใกล้เพราะอยู่ใกล้แล้วก็มีแต่ความสุขมีแต่ความสบาย ไม่มีความหวาดระแวง ไม่มีความหวั่นไหวมีแต่ความชื่นใจมีแต่ความสุขใจ เพราะความปลอดภัยของผู้มีศีล เป็นสิ่งที่ ดวงจิตดวงใจทุกดวงวิญญาณปรารถนา ผู้มีศีลจะมีกายที่ละเมียดละไมเป็นอีกระดับขึ้นต่อไปก็คือ ชีวิตที่ทรงอยู่ จะเป็นชีวิตที่สุจริต กายกรรมในการที่จะล่วงเกินความ ทรัพย์สินของใครก็ตามจะไม่มี จะเป็นบุคคลที่น่าไว้วางใจที่สุด จะเป็นบุคคลที่น่าคบหา จะเป็นบุคคลผู้น่าเชื่อถือ มีแต่ประโยชน์มีแต่สาระเกิดขึ้น มีแต่คุณค่าเกิดขึ้น สำหรับผู้ที่มีปัญญาเล็งเห็นแก่นแท้แก่นสารของศีล ผู้มีศีลจะมีกาย ที่ เป็นที่ปรารถนาของโลก ก็คือกายนี้จะไม่ล่วงเกินความรักของผู้ของผู้ใด ไม่ว่าจะเป็นสามีเขาเป็นภรรยาเขาก็ตามเป็นลูกเขาก็ตาม จะไม่นำกายนี้ ให้บังเกิดโทษ จะเกิดล่วงเกินความรักของใครๆผู้ที่ไม่ล่วงเกินความรักของบุคคลอื่นนี่แหละ จึงเป็นบุคคลผู้ที่ น่ากราบไหว้น่าบูชา เป็นบุคคลที่น่านิยมชมชอบ แล้วเป็นบุคคลผู้ศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์แบบไหน ก็คือใจของบุคคลอื่นผู้รับรู้ ถึงกายกรรมของพวกเราไม่ฆ่า ไม่ร่วงเกินทรัพย์ไม่ร่วงเกินความรักเนี่ย ถ้าเขาได้สัมผัสเขารู้เห็นอย่างแก่นแท้ด้วยความบริสุทธิ์ใจอย่างแท้จริงแล้วไซ จะทำจิตเขาของเขาเนี่ยให้ยอมรับชีวิตของเราโดยดุษฎี ไม่มีข้อกังขาไม่มีข้อลังเลสงสัยในอัตภาพชีวิตของเรา จึงทำให้กายของเรานั้นศักดิ์สิทธิ์ เขาก้มหัวให้ได้ เขากราบเขาไหว้ได้ ยิ่งกว่าพระที่เขาว่าศักดิ์สิทธิ์ที่ไปก้มกราบกัน แต่กายกรรมของพวกเราซึ่งประกอบไปด้วยศีลนี่แหละเป็นชีวิตที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด เป็นสิ่งที่พวกเราท่านทั้งหลายผู้มีดวงตาผู้มีปัญญาแล้ว เพิ่งเห็นคุณค่าแล้วก็ประคองตนเอาไว้ ให้คงมั่นให้แน่วแน่ในศีลของตน แม้กระทั่งวจีกรรมก็ตามไม่พูดโกหกไม่พูดหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อ ล้วนเป็นความละเมียดละไมของชีวิตทั้งนั้น ชีวิตใดที่ไม่โกหกชีวิตนั้นจะไม่เป็นโทษ วาจาใดที่ไม่โกหกวาจานั้นก็มีแต่คุณ วาจาใดที่ไม่ส่อเสียด ไม่พูดยุยงตะแคงรั่วไม่ใส่ร้ายป้ายสี วาจานั้นก็จะเป็นวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์ วาจาที่ศักดิ์สิทธิ์จะมีลักษณะพิเศษก็คือพูดคำใดใครก็เชื่อฟัง แม้ไม่เอ่ยปากก็มีแต่คนอยากจะฟัง เพราะวาจากล่าวออกมาแล้วมันศักดิ์สิทธิ์ มันเป็นไปดังคำพูด แล้วก็คำพูดในส่วนนั้นมันสามารถเกิดขึ้นได้ เป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์ให้กับชีวิตได้ เป็นวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นวาจาของผู้มีศีลจึงเป็นวาจาที่ มีชีวิตที่งดงาม ผู้ที่มีวาจาเช่นนี้จึงเป็นผู้ที่มีความระเมียดระไม มีความฉลาดในการประคองชีวิตของตนเอง ส่วนผู้ที่ไม่มีความฉลาด ละเลยปล่อยปาก ในวจีอันเป็นศีลนั้น ก็จะเกิดความเดือดร้อนเกิดเรื่องเกิดราวเกิดความวุ่นวายขึ้นมา ไปโกหกเขาไปส่อเสียดเขาไปพูดร้ายเขา ใส่ร้ายป้ายสีเขา ก็ทำให้ตนเองนั้นเกิดความ ร้อนรน คนอื่นก็ร้อนรน คนที่ได้รับผลกระทบก็มีแต่ความเดือดร้อน เอาไปมาวาจานั้นก็เป็นวาจาคล้ายๆกับว่าเป็นอัปมงคล พูดที่ไหนก็มีแต่ความเดือดร้อน เอ่ยออกมาเมื่อไหร่ก็มีแต่ความร้อนเร่า เจรจาพาทีก็มีแต่ความวุ่นวายทะเลาะเบาะแว้งกัน เป็นชีวิตที่ไม่ละเมียดละไมเป็นชีวิตที่ไม่ฉลาดและเป็นชีวิตของผู้ที่มืดบอด ปรารถนาความสุขปรารถนาความดีงามแต่ไม่ประคองศีลของตนให้สุจริตและก็งดงาม และยิ่งโดยประการสำคัญก็คือจิตใจ ถ้าหากใจนี้เป็นใจที่อาฆาตพยาบาทมักโกรธ เป็นใจที่โลภโมโทสันเห็นแก่ได้ และก็เป็นใจที่เห็นผิดจากคนองกองธรรม จะเป็นจิตเป็นใจที่อาภัพที่สุด แม้จะปรารถนาความดีงามแค่ไหนก็ตาม ปรารถนาสวรรค์ก็ตามปรารถนาพระนิพพานก็ตาม ไม่สามารถสมปรารถนาได้ ถ้าจิตใจไม่ประคองศีลในส่วนนี้ให้บริสุทธิ์ เพราะความโกรธ มันเป็นกำแพงกั้นความดีทุกประการ ความโลภโมโทสัน โดยไม่มีขีดจำกัดมันก็จะเป็นหลุมใหญ่ที่ขวางกั้นนี่เราสามารถข้ามไปสู่กระแสของพระนิพพานได้ ยิ่งโดยความเห็นผิดจากคนองของธรรมมันจะเป็นป่ารกทุกข์ที่หนาแน่นสะสางยาก เป็นความมืดที่อยู่เหนือความมืด ถ้าหากเรายังซ่องเสพอยู่ไม่เกิดดวงตาอันเป็นสัมมาทิฏฐิ แม้เราจะปรารถนาความสุขที่สุดในชีวิตเราก็คงจะได้แต่ปรารถนาได้แต่ต้องการ แต่จุดหมายปลายทางในส่วนนั้นไม่สามารถเกิดขึ้นได้เพราะอะไร เพราะว่าจิตใจของเรานั้นไม่มีศีล เพราะฉะนั้นการประคองศีลของตนเองจึงเป็นการประคองชีวิตที่งดงามและก็ละเมียดละไมที่สุด ไม่ใช่การปะแป้งแต่งตัวใส่เสื้อผ้าสีนู่นสีนี้ไม่ใช่ ประคองกายของตนเองให้ละเมียดละไมประคองวาจาของตนเองให้ละเมียดละไมแม้ที่สุดประคองจิตของตนเองให้ละเมียดละไม ความงดงามของชีวิตก็จะมาเกิดขึ้นผลแห่งความงดงามก็จะมาเกิดขึ้นชีชีวิตนี้คือชีวิตนี้จะสบาย เบาสบายที่สุดไม่เดือดร้อน วาจาก็เบาสบายที่สุดไม่เดือดร้อนแม้จิตใจของเราก็เช่นกันเบาที่สุดไม่เดือดร้อน ยิ่งโดยเราเข้าสู่ร่ม ธรรมร่มวินัยขององค์พระจอมไตรโลกนาถ อันเป็นเบื้องต้นเป็นบาทฐานของดวงจิตเราไซ มีชีวิตที่สว่างไสว จิตนั้นใจนั้น ก็จะได้รับคุณค่าของการเกิดขึ้นมา เทียนเมื่อถูกจุด ย่อมยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นขับไล่ความมืดมนอนธการ ความมืดก็จะไม่สามารถที่จะมารุกรานได้ ใน วงล้อมของเปลวเทียนที่ถูกจุดแล้วจนกว่าเทียนนี้จะสิ้นไข สิ้นแสงไป ชีวิตของผู้ที่มีปัญญาโดยเฉพาะผู้ที่เข้าสู่กระแสของธรรมเรียกว่ามีดวงตาเห็นธรรมแล้วก็ฉันนั้น ชีวิตของท่านจะเป็นชีวิตที่สว่างไสว ไม่มืดมนอนธการ ผ่านพ้นอุปสรรคนานาประการได้ด้วยแสงสว่างบารมีธรรม ที่ตนเองบำเพ็ญมา แม้ว่าจะลำบากแค่ไหนก็ตามสังคมก็จะเป็นยังไงก็ตามจะมีความวุ่นวายแค่ไหนก็ตาม แต่ผู้ที่มีแสงสว่างในดวงจิต จะไม่เป็น จะไม่มีความอาภัพ แม้เรื่อง ไม่ดีเกิดขึ้นแม้เรื่องร้ายเกิดขึ้นแม้ความไม่แน่นอนของชีวิตเกิดขึ้นต้องปรากฏเกิดขึ้นก็ตาม ชีวิตของผู้ที่มีแสงสว่าง ก็จะไม่มืดบอด ยังแสงสว่างให้มันเกิดขึ้นแม้พายุจะรุนแรงแค่ไหนก็ตาม แม้ว่ากระแสลมจะรุนแรงแค่ไหนก็ตาม เทียนก็ยังไม่เคยดับจากแสงสว่าง ชีวิตของผู้ที่มีดวงตา ก็จะเป็นเหมือนกับแท่งเทียนส่วนนั้น เหมือนกับ คุณแม่ชีที่นำพาพวกเรามา ชีวิตทั้งชีวิตตั้งแต่รู้จักกันมา ไม่เคยมีความขมุกขมัว ไม่มีความอาภัพ ไม่มีความหม่นหมองในชีวิตเป็นชีวิตที่สว่างไสว รังสรรค์แต่ประโยชน์ให้เกิดขึ้นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์อย่างยิ่งแม้กระทั่งประโยชน์ศาสนา และก็มองไปถึงอนาคตได้เลยว่าวิถีของท่านก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดไป เมื่อชีวิตนั้นมีแสงสว่างแล้ว ชีวิตนี้ก็จะมีแต่เปล่งประกายแสงสว่างให้ขยายขอบเขตได้ยิ่งขึ้น จะไม่นำความอาภัพมาสู่ดวงจิตดวงใจ แล้วผู้ที่อยู่ใกล้ผู้ที่ได้สัมผัสก็จะเป็นผู้ที่โชคดี ผู้ที่มีวาสนา ได้เข้ามาในเครือข่ายของแสงสว่างดวงนี้ แล้วก็จะนำพากันแผ่ขยายความแสงสว่างให้กว้างขวางมากขึ้น มันก็จะเป็นการ กระทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ ให้กับชีวิตได้อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ใครอยากจะ ให้พวกเราได้ตระหนัก และก็เห็นคุณค่าของชีวิตที่อุบัติเกิดขึ้นมา เราอยู่ไม่เกินร้อยปี แม้อยู่เกินนี้ก็คงจะลำบาก คุณค่าของชีวิตถ้าไม่มีคุณงามความดีเราไซจะเป็นชีวิตที่มีประโยชน์น้อย แล้วก็คุณค่าอัตภาพของดวงจิตดวงใจ ถ้าหากไม่มีแสงสว่างอันเป็นธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราไซ ก็จะเป็นดวงจิตที่อาภัพ ไม่สามารถจะรังสรรค์ประโยชน์ให้เกิดขึ้นได้อย่างยิ่งใหญ่ องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เป็นผู้ตรัสรู้แล้ว ก็อาศัยธรรม อันประเสริฐเคารพธรรมอันประเสริฐ แล้วก็ชี้แจงแจกแจงธรรมอันประเสริฐเข้าสู่ดวงจิตดวงใจของพุทธบริษัทเวไนยสัตว์ทั้งหลาย ความผาสุกและความร่มเย็นจึงมาเกิดขึ้น แล้วอะไรล่ะจะยิ่งใหญ่ไปกว่าความผาสุกและก็ความร่มเย็นของจิตของใจไม่มี แม้จะมีทรัพย์สินเงินทองวัตถุมากมายก่ายกองแค่ไหนก็ตาม ถ้าหากว่าดวงจิตนี้ยังเร่าร้อน มีแต่ความคิดอิจฉาริษยาเบียดเบียนเบียดบังโลภโมโทสันโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทกันอยู่ ความร่มเย็นเป็นสุขความผาสุกของดวงจิตก็ไม่สามารถที่จะปรากฏเกิดขึ้นได้ ชีวิตในส่วนนั้นจะมี มีคุณค่ามีประโยชน์และงดงามได้อย่างไร ดังนั้นเราท่านทั้งหลายการเข้าสู่กระแสของศาสนา ก็คือการประคองกายของตนเองให้อยู่ในศีลที่ดีงามนะ ประคองวาจาของตนเองให้อยู่ในศีลที่ดีงามประคองจิตของตนเองให้อยู่ในศีลที่ดีงามดังที่เราสาธยายกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นข้อหนึ่งข้อสองข้อสามไปถึงข้อแปดก็ตามล้วนแต่เป็นการอยู่ด้วยความระเมียดระมัย ในเรื่องการดำเนินชีวิต โดยเฉพาะข้อที่ห้ามันเป็นความฉลาดของผู้มีดวงของผู้มีดวงปัญญา ผู้มีแสงสว่างแล้ว ไม่มีความหลงผิด ชีวิตของท่านจึงปลอดภัยจากเพศภัยนานาทุกการที่มันเกิดขึ้น ไม่ไปสัมมเรเทเมาไม่ไปสิ่ง เสพสิ่งซึ่งเป็นสิ่งต่ำไม่ไปกระทำในสิ่งที่มันนอกกรอบ วิบากกรรมในชีวิตจึงไม่เกิดขึ้น ไม่ได้ไปฆ่ากันไม่ได้ไปทะเลาะกันโรคภัยไม่เกิดขึ้นไม่ไปขึ้นโรงขึ้นศาลเพราะการเข่นฆ่าราวีกัน อันสนองอารมณ์ของตนเองว่าเป็นผู้ขาดสติ ชีวิตของผู้มีศีลจึงเป็นชีวิตที่สวัสดี โรคภัยนานาประการที่ชนทั้งหลายเขากำลังละอยู่กำลังเป็นอยู่ กำลังเดือดร้อนอยู่ หาเกิดกับผู้มีศีลไหม ไม่ได้เข้าใกล้ในชีวิตของผู้ที่มีศีลเลย ท่านยังปกติสุข ท่านยังร่มเย็นเป็นสุขเพราะว่าศีลที่ท่านรักษาแล้วมันจะครอบครองชีวิตของท่านเนี่ยให้ร่มเย็นเป็นสุขที่สุด แล้วศีลในส่วนนี้ มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องลงทุนลงแรงหรือลำบากในการซื้อขายมาแต่ประการใด เป็นเพียงแค่เจตนา ในการทนุถนอม ดวงจิตดวงวิญญาณของตนเอง ให้อยู่ในกรอบของความถูกต้องอย่าล่วงเกิน สิ่งที่มันงดงามด้วยอารมณ์ คืออย่าเอาแต่ใจ อย่าเอาแต่อารมณ์อย่าเอาแต่ความคิด จงน้อมกายน้อมจิตน้อมชีวิตของตนนี้นี่ หย่อนลงที่ ไหทองไหธรรมเรียกอันเป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญาเนี่ย มันเป็นบ่อทองบ่อธรรมซึ่งเราถ้า ปล่อยจิตลงไปแล้วจิตของเราจะถูกยุบ ชีวิตซึ่งไม่มีคุณค่าไม่มีราคามันก็จะมีคุณค่าขึ้น ชีวิตที่ไม่มีศีลเราทั้งหลายก็คงจะรู้ดีว่ามันน่าเกลียดแค่ไหน บุคคลผู้ไม่มีศีลจะน่ากลัวยิ่งกว่าอสุรกายน่ากลัวยิ่งกว่าเสือสางสิงสัตว์ทั้งหลายที่ดุร้ายอยู่ตามป่าตามเขา เพราะถ้าผู้มีศีลแม้อยู่บ้านเรา ก็ยิ่งกว่าอสรพิษ อยู่ใกล้เรา ก็ยิ่งกว่าอสรพิษคือจะทำร้ายเราเมื่อไหร่ก็ได้แม้เราได้รู้ก็มีแต่ความเศร้าหมองมีแต่ความหวาดระแวง แม้กระทั่งบางทีเป็นพ่อเราเป็นแม่เราเป็นลูกเรา ถ้าไปจักแจ้งว่าเออเป็นผู้ที่ไม่มีศีลไม่มีธรรมแล้วมันไม่ได้เกิดความผาสุกแต่ประการใดเลยเกิดแต่ความหม่นหมองในจิตในใจ เราคิดดูเถิดศีลมีคุณค่าแค่ไหน ศีลมีประโยชน์แค่ไหน เหนือชีวิตเหนือจิตของพวกเรา ถ้าชีวิตนี้ไม่มีศีลชีวิตนี้ก็ปราศจากสิ่งที่โชคดีที่สุด เหมือนกับลูกที่ปราศจากพ่อแม่ ไม่มีสิ่งใดทดแทนได้ ชีวิตที่อุบัติเกิดขึ้นมาถ้าไม่มีศีลธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เหมือนกับว่า เป็นสิ่งที่ไม่ประสบกับความโชคดี หาความสวัสดีไม่ได้ ดังนั้นการประคองศีลจึงชื่อว่าเป็นการประคองสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต อย่าให้สิ่งอื่นเหนือศีลเลยใต้ฟ้าเหนือดินสู้ผู้มีศีลไม่ได้ เมื่อศีลของเราทุ่มเทประคับประคองด้วยจิตใจที่หนักแน่นแล้วไซ ศีลก็จะรักษาพวกเราอย่างหนักแน่น บุญไม่บูดไม่เน่าชั้นใดศีลจะไม่นำภัยมาให้โดยเด็ดขาด ศีลจะไม่เป็นอย่างอื่น คือปราศจากโทษทุกเวรภัยนั่นคืออานิสงส์ของศีล นำมาซึ่งความร่มเย็นเป็นสุขปลอดภัยและก็งดงามนั่นคืออานิสงส์ของศีล ชีวิตที่เหลืออยู่ชีวิตที่เป็นอยู่ จงเป็นอยู่กับศีลขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเถิด จงประคองศีลของตนเองให้ งดงามเถิด แล้วก็จุดแสงสว่าง ให้กับจิตใจของตนเองให้ได้ ว่ามีดวงตาเห็นธรรม แล้วชีวิตของพวกเราที่เหลืออยู่มันจะสว่างไสว แล้วก็จะเป็นไปเพื่อความโชติช่วง ความหม่นหมองความอาภัพความมืดมนอนธการจะเข้ามา ปกปิดอำพราง หรือครอบงำดวงจิตดวงใจชีวิต ของเราผู้ที่มีดวงตาแล้วไม่ได้ จึงเป็นชีวิตที่อุดมโชคเป็นชีวิตที่ปลอดภัยจึงเป็นชีวิตที่คุณค่าแห่งการกราบไหว้ เจ้าของชีวิตที่มีดวงตาเห็นธรรมในส่วนนั้นที่เหลืออยู่ก็จะได้รับแต่ประโยชน์สูงสุดเรียกว่าเป็นกำไรของชีวิต ได้มีแสงสว่างนำพาดวงจิตดวงใจของตนเองไปสู่ความถูกต้องอันเป็นมรรคเป็นผล เพราะฉะนั้นศรัทธาสาธุชนคนดีทั้งหลาย ชีวิตที่เหลืออยู่นะจงประคองศีลของตนของตนเองให้ระเมียดระมัย อย่าประคองแต่สิ่งอื่น จงประคับประคองศีลของตนเองให้ตั้งมั่น อย่าพะว้าพะวง อย่ากังวล ไปถึงแต่สิ่งอื่น เพราะสิ่งเหล่านั้น ไม่ใช่สิ่งที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับชีวิตจิตใจของพวกเรา แต่ศีลขององค์พระจอมไตรโลกนาถซึ่งเราท่านทั้งหลายสมาทานแล้ว เป็นสิ่งซึ่งนำมาซึ่งความผาสุกแล้วก็ความงดงามที่สุดของชีวิตอย่างแท้จริง เราท่านทั้งหลายเป็นผู้โชคดีที่มีกัลยาณมิตรที่ดี นำพาเราท่านทั้งหลายสู่แสงสว่างอยู่เนืองนิด นำพาพวกเราท่านทั้งหลายไปสู่ความชดช่วงอยู่เนืองนิดนำพาพวกเราท่านทั้งหลายไปสู่ความสะอาดสว่างอยู่เนืองนิด นำพาพวกเราท่านทั้งหลายไปสู่การชำระจากความหม่นหมองความมืดดำความโสโครกอยู่เนืองนิด นำพาพวกเราท่านทั้งหลายไปสู่ความหมดจดอยู่เนืองนิดจึงชื่อว่าได้กัลยาณมิตรที่ดีได้ผู้นำที่ดีแม้เราท่านทั้งหลายก็จะได้รับอานิสงส์หากเราบึกบึนอดทน แล้วก็ฝึกฝนเดินตามผู้ที่มีแสงสว่างเช่นนี้แหละ ทั้งสว่างอย่างไร ความสว่างนั้นย่อมส่งผลสะท้อนถึงเราอย่างแน่นอน แม้ที่สุดเรายอมอุทิศตนเข้าสู่ร่มโพธิ์ธรรมขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าและไทย ชีวิตของเราท่านทั้งหลายก็จะได้อานิสงส์ที่มนุษย์ทั้งหลายควรได้นั่นก็คือมรรค อันเป็นหนทางไปสู่ความดับทุกข์ผลอันเป็นสิ่งที่ฉลาดในการจะปลดเปลื้องทุกข์ออกจากจิตจากใจในทุกภพทุกชาติแม้ที่สุดกระแสแห่งพระนิพพานซึ่งสิ้นสุดในวัฏสงสารก็เป็นสิ่งที่เราสามารถสัมผัสได้ถึงได้ แล้วก็ได้รับได้ในขณะที่ยังมีลมหายใจอยู่นี้ จึงฝากแล้วก็ชื่นชมความอุตสาหะวิริยะของเราทั้งหลายที่น้อมจิตน้อมใจมาด้วยความยากลำบาก ผ่านพ้นอุปสรรคนานาประการเส้นทางยาวไกลหลายชั่วโมงนั่งรถมาแต่ก็ยังอดทนอดกลั้นในการที่จะกระทำส่วนนี้ให้มันประเกิด ให้มันบังเกิดประโยชน์สำเร็จสูงสุด เพราะฉะนั้นพระคุณเจ้าจึงขออาราธนา อำนวยพร สิ่งประเสริฐสูงสุดในบวรพระพุทธศาสนา พุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะ อำนาจของพระพุทธเจ้าไม่มีที่สุดไม่มีประมาณอำนาจของพระธรรมไม่มีที่สุดไม่มีประมาณอำนาจของพระอริยสงฆ์ ผู้หมดจดจากอาสวะทั้งหลายทั้งปวงไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ขอคุณรัตนตรัยเป็นดวงแก้วประเสริฐนี้จงสว่างไสวกลางดวงจิตดวงใจของพวกเรา ทำเราได้ที่องค์พระศาสดาทรงสร้างไว้ ประทานพรให้แก่เวไนยสัตว์ทั้งหลายขอเราท่านทั้งหลายเพิ่งเป็นผู้รู้แจ้งแทงทะลุซึ่งสัจธรรมนั้น อัตภาพชีวิตของพวกเราที่ยังทรงอยู่ ขอศีลขององค์พระศาสดา จงเคลือบแน่น โอบ อุ้มปกป้องรักษา ให้อัตภาพของพวกเราปลอดภัยที่สุด และชีวิตที่เหลืออยู่ก็ให้มีแสงสว่างอันเป็นไปเพื่อความโชติช่วงอย่าได้มัวหมอง คุณวิเศษในทางพระพุทธศาสนาอันเป็นมรรคสีผลสีนิพพานหนึ่ง อันเป็นส่วนยอดของทางทั้งปวง จงบังเกิดขึ้นแก่ดวงจิตดวงใจของเราทั้งหลาย โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ
สา ธุ สา ธุ สา
อาภาวนา
ยะถาวาริว
ปาริปุเรนติสาครัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ลาโลกนี้ไปแล้วได้ฉะนั้น อิจฉิตังปัตติตังตุมหังขออิทธพลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว กิปปะเมวัสมิชันตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยถาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มานิโชติรโสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสัพพิติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินาศตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวะวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนาสุขาภลาย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อต่อผู้ใหญ่เป็นเนภวะตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาทานพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ เทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ ขอความสวัสดีทั้งหลายจงบังเกิดมีกับญาติโยมทุกเมื่อเทอญ เจริญพร